เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาที่เราดูหนังเรื่องนึงจบ แล้วก็ได้แต่อุทานกับตัวเองในใจว่า โอ้ย นี่มันหนังโคตรดีนี่หว่า แต่ทำไมหนังเรื่องนี้กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลย สำหรับผมความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นมาเต็มๆกับหนังเรื่องนี้ เพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในกองฟางแห่งปี สองพันสิบหก หนังที่มีชื่อว่า The Nice Guy ผมดูเรื่องนี้ลงภาพยนตร์ด้วย และเป็นหนึ่งหนังไม่กี่เรื่องที่ผมเนี่ยขำกลิ้งในโรงผมชอบหนังอันนี้มาก คือลองคิดดูหนังที่ได้สองนักแสดงระดับออสการ์อย่าง Ryan Gosling ที่เคยชิงมา กับผู้ชนะออสการ์อย่าง Russell Crowe มาปะทะฝีปากกันและฝีมือกัน ในฉากหลังที่เป็น แอล เอ ในยุค เจ็ดสิบ ที่ทั้งฉูดฉาดและอันตราย แถมยังได้ผู้กำกับมือฉมังอย่าง Shane Black คนเขียนบท Lethal Weapon ตำนานหนังคู่หูมาคุมบังเหียนเอง ฟังดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของหนังฮิตใช่ไหม แต่เชื่อหรือไม่ว่าหนังเรื่องนี้ กลับทำรายได้ทั่วโลกแบบขาดทุนยับเลยนะครับ กลับเป็นหนังเจ๊งแต่เจ๋ง ที่น่าเสียดายที่สุดเรื่องหนึ่งในรอบ สิบ ปีนี้เลยก็ว่าได้ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือส่วนผสมพิเศษที่ทำให้ The Nice Guys เป็นหนังตลกสืบสวนสอบสวนที่ยอดเยี่ยมและมีชั้นเชิงขนาดนี้ มันมีดีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้ความกวนประสาทของสองคู่หูต่างขั้ว และที่สำคัญกว่านั้น เราจะมาหาคำตอบกันว่า ทำไมหนังที่มีของดีครบเครื่องแบบนี้ ถึงเจ๊งไปล่ะ แถมคนดูส่วนใหญ่ก็มองข้ามไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
No! Deep breath.
ถ้าจะมีสักอย่างที่ทำให้ The Nice Guy โดดเด่นขึ้นมาจากหนังเรื่องอื่น สิ่งนั้นคือเคมีที่ระเบิดเถิดเทิงมากระหว่างสองตัวละครหลักนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อน เรามีฮอลแลนด์มาร์ชที่รับบทโดย Ryan Gosling เขาคือนักสืบเอกชนที่น่าจะห่วยแตกที่สุดในลอสแอนเจลิส เป็นพ่อม่ายลูกติด ขี้ขลาดตาขาว ขี้เมา และดมกลิ่นไม่ได้ด้วย และดูเหมือนจะฉลาดขึ้นมานิดหน่อยก็ต่อเมื่อเมาเท่านั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเรามีแจ็คสันฮีลี่ รับบทโดยรัสเซลโครว์เขาเป็นนักเลงรับจ้างกล้ามโต พูดน้อยต่อยหนัก ใช้กำลังแก้ไขปัญหาเป็นหลัก แต่ลึกแล้วเขาก็เป็นคนที่มีมโนธรรม และอยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องกับเขาสักครั้งในชีวิต นักสืบจอมโวยวายกับนักเลงสายเงียบ น้ำกับน้ำมันชัดๆ แต่ความมหัศจรรย์ของหนังเรื่องนี้ คือการเอาความต่างสุดขั้วของทั้งสองคนมาปั่นรวมกันจนกลายเป็นความฮาที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ มาร์ชคือคนที่คิด ถึงส่วนใหญ่จะผิดตลอด ส่วนฮีลี่คือคนที่ลงมือ แต่ส่วนใหญ่จะลงมือแรงเกินไป บทสนทนาของพวกเขาไม่ใช่แค่การโต้ตอบกันธรรมดา แต่มันคือการชงตบที่สมบูรณ์แบบพากย์ไทยอย่างฮาเลยมันจะมีแหละในฉากผมฮาสุดคือฉากในห้องน้ำนะครับ
Baby's gonna stay right here.
มาร์ชพยายามตัวเป็นฮีโร่แต่ร่างกายขี้ขลาดของเขามันไม่ยอมทำตาม เสียงกรีดแหลมของ Ryan Gosling กับสีหน้าเอือมระอาของ Russell Crowe คือการแสดงที่เข้าขากันโดยไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ บทพูดของ Shane Black มันคมคายมาก เพราะเขาเถียงกันเหมือนคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมานาน ยี่สิบ ปี มันเต็มไปด้วยการประชดประชัน การแขวะไปมา และมุกตลกร้ายที่ทำให้เราเนี่ยต้องหลุดขำออกมา สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้คู่หูคู่นี้ work ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเก่งกาจ แต่เพราะพวกเขาไม่สมบูรณ์แบบ และต้องการอีกคนหนึ่งมาเติมเต็มส่วนที่ขาดไป เอ้ยนี่มันคู่รักชัดๆ <laughs> ฮอลแลนด์มาร์ชกับแจ็คสันฮีลี่อาจจะไม่ใช่ Nice Guy ที่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาคือคู่หูที่สมบูรณ์แบบที่สุดคู่หนึ่งบนจอภาพยนตร์ แต่แน่นอนว่าเคมีดีๆ อย่างเดียวคงไม่พอ หนังเรื่องนี้ยังมีศาสตร์แห่งความฮาที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ หนังเรื่องนี้ไม่ได้ใช้มุกตลกแบบสำเร็จรูป แต่มันผสมผสาน comedy หลากหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกันอย่างชาญฉลาด อย่างแรกต้องพูดถึงเลยก็คือ physical comedy ไอ้พวกตลกท่าทางที่หนังไทยบ้านเราชอบใช้นะครับ แต่ The Nice Guy เนี่ยทำมีชั้นเชิงมากๆ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับ Ryan Gosling ใครจะไปคิดว่านักแสดงเจ้าบทบาทที่เล่นแต่บทหล่อๆเท่ๆมาตลอด The Life อย่างเงี้ยจะกลายเป็นตัวตลกที่ทุ่มเทได้ขนาดนี้ ทุกการสะดุด ทุกการหกล้ม ทุกเสียงร้องโอดโอยของเขา มันไม่ใช่แค่การแสดง overacting แต่มันผ่านการออกแบบจังหวะมาอย่างแม่นยำ มาทางน่าสมเพชและน่าขำในเวลาเดียวกัน จนเราอดหัวเราะทั้งที่สงสารเขาไม่ได้ องค์ประกอบที่ สอง คือลายเซ็นของผู้กำกับคนเขียนบทอย่าง Shane Black นั่นคือ witty dialogue หรือบทสนทนาที่คมคาย บทพูดในหนังเรื่องนี้มันเร็ว มันยอกย้อน และเต็มไปด้วยการประชดประชันที่เจ็บแสบ ตัวละครไม่ได้แค่พูดเพื่อดำเนินเรื่อง แต่พวกเขาปะทะคารมกันตลอดเวลา เหมือนกำลังดูมวยคู่เอกที่สู้กันที่คำพูด การโต้ตอบของมันทั้งตลกและก็เศร้าในเวลาเดียวกัน มันเผยให้เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครผ่านบทพูดไม่กี่ประโยค และสุดท้ายคือ situational comedy หรือความตลกจากสถานการณ์ The Nice Guy เก่งมากในการสร้างสถานการณ์ที่ปกติให้กลายเป็นเรื่องวายป่วงให้เสมอ ไม่มีฉากไหนจะอธิบายได้ดีเท่าฉากที่มาร์ชเนี่ยเมาและพลัดตกจากเนินเขา คือฉากมันโคตรโบ๊ะบะเหมือนหนังไทยเลย คือแบบโดนยิงอื้ออื้อแล้วก็แบบถอยไปมาจนกลิ้งอ่ะ แต่จังหวะหนังมันโคตรฮา
Oh.
แค่ตกเขาธรรมดามันก็แย่ใช่ไหมแต่หนังกลับทำให้เขาเนี่ย landing ลงไปข้างๆศพที่กำลังขึ้นอืดพอดีเป๊ะ ศพนั้นคือโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์จังหวะที่เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงเพราะเมาอยู่ <laughs> ฮิลี่ ฮิลี่แต่นี่ผมก็ชอบอะ มันคือการผสมผสานระหว่างความสยอง ความน่าขำ และความซวยของตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าความตลกของ The Nice Guys มันมีหลายชั้นเชิงมาก มันคือการทำงานร่วมกันของการแสดงทางร่างกายที่สุดยอดของ Ryan Gosling บทพูดที่เฉียบคมของ Shane Black และสถานการณ์สุดปั่นที่คาดเดาไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้เป็น comedy ที่ดูซ้ำได้หลายรอบ เพราะเราจะค้นพบมุกตลกเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่เสมอ นอกเหนือจากคู่หูสุดป่วนและมุกตลกสุดเฉียบแล้ว อีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญไม่แพ้กันใน The Nice Guys คือพื้นหลังของเรื่อง เมืองลอสแอนเจลิสในยุค เจ็ดสิบ และนี่ไม่ใช่แค่การเอาของเก่ามาโชว์ แต่หนังได้ชุบชีวิตยุคสมัยนั้นขึ้นมาอย่างมีสไตล์และน่าหลงใหล อย่างแรกที่ต้องชมเลยคืองานภาพและงานสร้าง ทุกอย่างในหนังตั้งแต่เสื้อเชิ้ตคอปกแหลมๆของ Ryan Gosling รถยนต์สุดเท่ไปจนถึงการออกแบบภายในบ้านและป้ายไฟนีออนมันถูกคัดสรรมาอย่างดี เพื่อสร้างโลกที่น่าเชื่อถือ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปจริงๆ ไม่ใช่แค่ดูหนังพีเรียดธรรมดาธรรมดา และแน่นอนว่าเราจะพูดถึงยุค เจ็ดสิบ ไม่ได้เลย ถ้าไม่พูดถึงเพลงประกอบ Soundtrack ของ The Nice Guys คือหนึ่งใน playlist ที่เจ๋งมากๆ การเลือกใช้เพลงแนวฟังก์โซลดิสโก้มันไม่ได้แค่ทำให้หนังดู cool ขึ้นมาเท่านั้น แต่มันยังทำหน้าที่เล่าเรื่องและขับเคลื่อนอารมณ์ของฉากนั้นๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ และภายใต้ความฉูดฉาดและเสียงเพลงที่สนุกสนาน The Nice Guys จริงๆ แล้วมีโครงเรื่องที่เป็นหนังแนวนีโอนัวหรือหนังฟิล์มนัวสมัยใหม่ซ่อนอยู่ ถ้าใครดูหนังฟิล์มนัวบ่อยๆก็จะรู้เนาะ คือพล็อตเรื่องเนี่ยมันแอบ dark กว่าที่คิด มีทั้งการฆาตกรรม การคอร์รัปชันในรัฐบาล การสมคบคิดในอุตสาหกรรมยานยนต์ และโลกใต้ดินของวงการหนังโป๊มันคือพล็อตหนังนักสืบเอกชนสุดคลาสสิกที่ตัวเอกเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวที่ใหญ่เกินตัว แต่ความอัจฉริยะของ Shane Black คือการเอาพล็อตเรื่องที่แสนจะซีเรียสนี้มาเล่าผ่านสายตาของนักสืบที่ไม่ได้เรื่องที่สุดในประวัติศาสตร์ มันคือการหยิบเอาความดำมืดของฟิล์มนัวมาสาดสีสันและความบ้าบอเข้าไป จนกลายเป็นรสชาติใหม่ที่ทั้งตลกและก็น่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกันทำให้โลกของ The Nice Guys จะเป็นมากกว่าแค่ฉากหลัง มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างสไตล์ที่จัดจ้านเพลงประกอบที่ติดหู และแก่นเรื่องแบบนัวที่เข้มข้น ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกนำมาปรับปรุงรสใหม่ด้วยอารมณ์ขันจนกลายเป็นโลกที่มีเอกลักษณ์และน่าจดจำอย่างแท้จริง แต่ท่ามกลางความวายป่วง การยิงกันสนั่นเมือง และความไม่เอาไหนของสองตัวเอกชาย The Nice Guys ได้ซ่อนอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดเอาไว้ อาวุธลับชิ้นนั้นคือเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีที่มีชื่อว่า Holly Marsh เรียกว่าเธอนั้นคือแย่งซีนหนังทั้งเรื่องได้เลยนะ แล้วก็อาจจะคิดว่าเธอเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบเด็กที่ไม่สร้างสีสัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว Holly คือส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้สมบูรณ์แบบ บทบาทแรกและสำคัญที่สุดของฮอลลี่คือการเป็นเข็มทิศทางศีลธรรมของเรื่อง ในโลกที่ผู้ใหญ่เต็มไปด้วยความฉ้อฉล ความเป็นแก่ตัว ความรุนแรง ฮอลลี่คือเสียงเล็กๆที่คอยย้ำเตือน ถึงสิ่งที่ถูกต้อง เธอเป็นตัวละครเดียวที่มองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวคนอื่น และพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ไม่ว่าพ่อของเธอและคู่หูจะไม่ได้เรื่องแค่ไหนก็ตาม เธอไม่ใช่แค่เด็กดีที่คอยสอนผู้ใหญ่ หลายต่อหลายครั้ง ฮอลลี่คือคนที่ฉลาดและช่างสังเกตที่สุดในห้อง ในขณะที่พ่อเธอเนี่ยมัวแต่เมาหรือกรีดร้อง ฮอลลี่กลายเป็นคนที่คอยช่วยกับคดีให้เดินหน้าต่อไปได้ เธอไม่ใช่ตัวละครที่รอให้คนมาช่วยเท่านั้น แต่เธอคือคนที่ลงมือทำและแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เรียกว่าถ้าไม่มีเธอเนี่ยหมาที่สองคู่หูคงจบชีวิตไปตั้งแต่ครึ่งแรกของหนังแล้ว และสุดท้ายบทบาทของฮอลลี่คือการสร้างมิติให้กับตัวละครพ่อของเธอ ฮอลแลนด์มาร์ช ความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้คือหัวใจของหนัง มันทำให้เราเห็นว่าภายใต้ความขี้ขลาดและความไม่ได้เรื่องของฮอลแลนด์ มาร์ชเขายังคงมีความเป็นพ่อที่รักลูกสาวสุดหัวใจ มันทำให้เราเอาใจช่วยเขา ไม่ได้มองว่าเขาเป็นแค่ตัวตลกไร้สาระ แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีจุดอ่อนและความรัก และมันยังส่งผลไปถึงตัวละครแจ็คสันฮีลี่ด้วย การได้ปกป้องฮอลลี่ทำให้เขาได้กลับมาทำหน้าที่ผู้พิทักษ์อีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขานั้นโหยหามาตลอด ฮอลลี่มาร์ชจึงไม่ใช่แค่ตัวละครเด็กธรรมดา แต่เธอคือศูนย์กลางทางอารมณ์ของเรื่องราวทั้งหมด เธอเป็นทั้งสมอง คุณธรรม และหัวใจ ที่คอยประคับประคองสองหนุ่มใหญ่สุดป่วน ให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และนี่คืออีกหนึ่งความอัจฉริยะของบทภาพยนตร์เรื่องนี้ เราก็เห็นกันแล้วว่า The Nice Guys มันมีของดีครบเครื่องขนาดไหน คู่หูที่เคมีเข้ากันจนน่าอิจฉา คอมเมดี้ที่มีชั้นเชิง โลกยุค เจ็ดสิบ ที่มีชีวิตชีวา และตัวละครเด็กที่ขโมยซีนได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งมันก็ยิ่งตั้งคำถามว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงไม่ดัง จำได้คือตอนดูครั้งแรกผมชอบมาก แถมช่องคริสตักแมนน่ะยังโหวตให้เรื่องเนี้ยยังยกให้เรื่องเนี้ยเป็นหนังที่ก็ชอบอันดับหนึ่งในปีนั้นเลยนะ คือหนังมันดีมากอะแล้วอะไรมันถึงไม่ดังล่ะ คำตอบก็อาจจะไม่มีข้อไหนถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือปัจจัยบางอย่างที่พอจะพูดคุยกันได้บ้างนะครับ คือหนึ่ง การตลาดที่โคตรมึน อย่างแรกเลยคือ Nice Guy เนี่ย เนี่ยแต่ที่ผมเล่ามาหนังมันดูมีหลายรสชาติมากเกินไป เป็นทั้งหนังตลก แอคชั่น นักสืบ หนังพีเรียด การจะโปรโมทหนังที่เป็นทุกอย่างให้คนดูเข้าใจใน สามสิบ วิเนี่ยมันยากมาก และบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย เป็นแอคชั่นซีเรียส ในขณะที่บางคนเนี่ยอาจคิดว่าเป็นหนังตลกเบาสมองไปเลย ปกติถ้าใครได้ยินคำบ่อยๆเนาะทั้งเกมหรือหนังอ่ะ การที่สื่อสื่อหนึ่งจะเป็นทุกอย่างอ่ะ สุดท้ายมันก็จะไม่มีใครแค้นหรอกไหม แต่เรื่องนี้มันทำออกมาดีทุกอย่างอ่ะ ซึ่งถือว่าทำได้ยากมาก ส่วนสอง คู่แข่งสุดหิน คู่แข่งของ The Nice Guy เข้าฉายในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ที่เต็มไปด้วยหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์ โดยเฉพาะหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่กำลังครองตลาดอย่างหนัก การที่หนังเรท อาร์ ที่เป็น Original Story จะไปต่อสู้กับแฟรนไชส์ใหญ่ๆนั้น เรียกได้ว่าเป็นมวยคนละรุ่นไปเลยนะครับ และ สาม ยุคสมัยของหนังแฟรนไชส์ ในยุค สองพันสิบหก เราอยู่ในยุคของหนังแฟรนไชส์ หนังที่สร้างจาก comic และมี Civil War นะ หนังที่สร้างจากนิยายบ้าง หนังภาคต่อภาคแยกบ้าง หนังพวกนี้เนี่ยมักจะได้เปรียบเพราะมีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว The Nice Guys เป็นหนังที่สร้างจากบทดั้งเดิม และ Shane Black เองก็ก็ไม่ใช่ผู้กำกับที่แบบ มีชื่อที่แบบโอ้โห คนนึกดูก็ไปดูเหมือนคริสโตเฟอร์โนแลนหรือเจมส์คาเมรอนเนาะ หนังมันจะมีความเสี่ยงสูง แล้วก็น่าเศร้าในเคสนี้ ความเสี่ยงนั้นไม่ได้รับการตอบแทนที่คู่ควรบนตาราง Box Office แต่ตัวเลขรายได้มันก็ยังเป็นตัวเลขเนาะ มันไม่ลดทอนคุณค่าและความยอดเยี่ยมของตัวหนังเลยแม้แต่น้อย The Nice Guys คือข้อพิสูจน์ชั้นดีว่าหนังดีๆบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จด้านการเงินเสมอไป มันคือหนังที่สร้างขึ้นด้วย passion ด้วยบทที่ชาญฉลาด และด้วยการแสดงที่น่าจดจำ มันอาจจะเป็นหนังที่ถูกลืมไปตอนเข้าฉาย แต่สำหรับคนที่ได้ดู มันจะกลายเป็นหนังที่ลืมไม่ลง และจะกลายเป็นคอคลาสสิกสมัยใหม่ ที่ถูกพูดถึงไปอีกนานแน่ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยกำลังมองหาหนังตลกที่มีอะไรมากกว่าความฮา ซึ่งมันก็ฮาอยู่แล้ว ผมชอบมาก ถ้าคุณจะเห็นเคมีของนักแสดงที่สมบูรณ์แบบ หรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยดูแล้วแต่ลืมความเจ๋งของมันไป ก็กลับมาดู Nice Guy อีกครั้งนะครับ แต่ท่านผู้ชมล่ะ มีหนังไหนบ้างที่รู้สึกว่า เอ้ยมันโคตรดี โคตร underrated และมันเจ๊ง ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
That's a lot of blood. That is a lot. That's a lot of blood.